วันนี้พาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำเมนูขนมกับทีมงานโปรดักชันค่ะ ปกติแล้วหลายๆคนอาจจะเห็นเชฟมดนะคะ ในมุมที่รับพัฒนาสูตรขนมหรือว่าเป็นครูสอนนะคะ แต่หนึ่งในนั้นเชฟมดก็ยังทำเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ การถ่ายทำเมนูขนมนะคะ กับทีมงานโปรดักชันเนี่ย ก็จะมีทีมลูกค้านะคะ ที่เขามาว่าจ้างทีมโปรดักชันให้คิดสูตรอาหารแล้วก็ขนมออกไปนะคะ เพื่อนำไปส่งมอบให้กับลูกค้าของเขานั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมดูมืดๆนะคะ อันนี้ยังไม่เปิดไฟหน้ากล้องนะ เดี๋ยวพอเปิดแล้วจะสว่างแบบนี้เลยค่ะทุกคน เพื่อให้ได้ภาพที่สวยนะคะ แล้วก็ออกมาดีเนี่ย จะต้องใช้ไฟในการจัดไฟในห้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็รวมไปถึงคุณภาพของกล้องแล้วก็การถ่ายทำของช่างภาพมืออาชีพด้วยนั่นเองค่ะทุกคน เชฟมดนะคะก็การันตีเลยว่าทีมงานโปรดักชันนี้เนี่ยมีความสำคัญมากกับเบื้องหลังของขนมในแต่ละตัวนั่นเองค่ะทุกคน หลายคนนะคะทำอาหารเก่งคิดเมนูเครื่องดื่มเก่งทำขนมเก่งค่ะ แล้วก็อยากมีคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเอง อยากสร้าง passive income ให้กับตัวเองนะคะ หากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่อยากมีคอร์สเรียนออนไลน์เป็นของตัวเอง อยากมี passive income เป็นของตัวเองนะคะ นี่เลยค่ะเชฟมดแนะนำบริการนี้นะคะ ทีมงานโปรดักชันคุณภาพ บวกกับสิ่งที่เชฟมดจะให้เลยก็คือสามารถสอนให้ทุกคนเนี่ยสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ สร้างกลุ่มนะคะ รวมไปถึงแพลตฟอร์ม ที่จะให้ทุกคนเนี่ยนำไปลงได้นะคะ โดยที่เขาจะดูแลรักษาวิดีโอของคุณได้อย่างดีที่สุดค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถคลิกไปที่ inbox ได้เลยค่ะ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย